หล่นเลยนะ แล้วก็นอนนะคะ โอ้ต้องนอนด้วยนะคะ ต้าแฝดโตเป็นสาวแล้วจ้า อีกคนหนึ่งนอนหลับอยู่นี่แล้วก็เอาเข้าห้องแล้วค่ะ เพราะว่าข้างนอกกับมันจะลม <coughs> เราก็ย่านเปเขานั่นนะเปคือเขาต้องนั่งเฝ้าเขาเพราะว่า มันเป็นเปที่บ่ได้ถ้าเขาดิ้นเนาะมันสิลงนะ ว่านอนถ้ามีคนอยู่ด้วยก็บ่เป็นหยัง ถ้าเขาจะเฮ็ดเวียกเฮียนเฮ็ดซานจังซี่เขาซักผ้ามื้อนี้เขาก็ต้องเอาเขาไปนอนในบ้าน โอ้ใครมาเปิดประตูอ่ะ เมื่อวานรอดูทั้งวันเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าหล่นอย่าหล่นเดี๋ยว นอนลงยายจะให้อยู่ นอนลงดีๆชุบ เอา โอ้ยนอนบ่นอนค่อยว่า ค่อยต้อง ป้อมคักกว่านี้ดิบ่า เอานอนนอนนะ เอาหนึ่ง โอ้สองน้ำเฮาเหรอ สองแล้วอะไร สาม เอานอนนะ เอ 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 เอหล่นก็ให้หล่นเลย ให้หล่นเลย ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ฝากหอมแก้มน้องพลอยแทนแน่ยายแตน จ้า เจ้านาง อนันทิพย์แห่งเมืองทิพย์ กิสลิน จับดีๆลูกจับดีๆหนูอย่าดิ้นมากหนูอย่าดิ้นมากแล้วมันตก ตกลงไปไม่ได้นะเห็นว่าเขาห่อนเขาก็เอาออกจากผ้าคือเขาน่ะ ใช้ห่มผ้าให้เขา เย็นสบายเต้าแฝดจ้า สมปอง ร้ายมาก็ร้ายไปพี่พลอยคนสวยจ้า อยากเห็น แฝดจังเลย อยากเห็นแฝดเหรอคะ อยู่ไหนเนาะ ถ้าหนูขึ้นเวที ถ้าหนูไปจังหวัดไหนค่อยดูนะคะ จะหลับแล้วนะ เดี๋ยวขันความร้านข่อยกันเด้อ จะนอนอยู่ อ่ะ สิว่า เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง พี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย จีเอาเดือนตากใต้ จีเอาไม้ร่มชายคา แม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ แม่นี่จีเหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง พี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย จีเอาเดือนตากใต้ จีเอาไม้ร่มชายคา แม่ธรณีพระแม่คงคา แม่นี่จีเหเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต้อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล หลับแล้วพี่น้อง ปะ ถ้าร้องเพลงนี้เข้าไปเขาสิหลับโลด มันเขาเล่นอยู่กับสร้าง มันหันยังหัวอยู่เลยน่ะ มานี่หลับเรียบร้อยเห็นปะ หลับเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เขามักเพลงนี่ <laughs> ป้าจะหลับแล้วค่ะ เห็นบ่คะ หลับเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ปานข่อยฮู้บ่ ว่ายามไปลำนำพ่อจั่งซี้ พออันนั้นแล้ว พอเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็หลับเลย ยายบอกว่านอนนอนนอน น้องหล่านอนเด้อ เขาก็หลับ ห่าเทื่อเขาหลับคามือเฮาก็มี เขาบ่ได้ยากเด้ เรียบร้อยแล้วยายก็จะเอาขึ้นบ้านเอาเข้าไปในห้องนอน นอนในห้องนะคะเพราะว่ายายจะไปทำธุระ ยายจะไปซื้อไอ้น้ำยา มาล้างมือให้หนูหน่อย ยายจะไปซื้อของใช้นะคะไปซื้อกระดาษทิชชู่ จะไปซื้อของกระดาษ เปียกมาไว้ให้หนูใช้ ไปซื้อของ แม่นอนอย่างหยัดสินอนอยู่สิกันเขาร้องเพลงนี่ เรียกก็ร้องก้อมไปทุกเพลงอ่ะแต่ว่าให้เขาร้องให้ฟังหลับ นี่ว่า โอ้ยหลับแล้วสาวๆหอยหลับแล้ว โอ้นะพี่น้องเอ้ยนี่สุดนี่จะมาคือแอนแต่น้อยแท้ นี่ มันจะมีชุดหนึ่งอันยายวานเพิ่นซื้อมาให้หลานมาเนี่ยมาให้ใส่อยู่ดอกไม้อยู่หน้าบ้านผู้ลงอรุณอยู่อำเภอกระนวนตะกี้พี่น้องเอ้ยจังสี่เลยนี่ หน้าตาเด้โอ้ยฟังเสียงกดพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า ยายพอท่านได้อาบน้ำยายก็สิ เฮ็ดธุระก่อนเด้อบัดนี้จ้าพี่น้องขอบคุณดาว134ดวง ยายสิขึ้นมะขามก็นะ บัดนี้ ขามก็สิสุกแล้วล่ะคิดว่า อากาศหลับสบายเลย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวทุกดวง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่แตนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้ยายดึงเอาดึงเอาสองคนโอ้ย แต่ว่าก็มีโตมากที่หรือว่าดึงไว้ห้าเขาเอาโชคให้เฮาปีใหม่เนาะ <laughs> ลู่วิ่งบ่ <laughs> ไอทิศรับแล้วค่ะไอทิศเขาในห้องแล้วอันนี้ก็จะเอาเขาในห้องน้ำกัน อันว่าสิมาแล้วเรากำลังกายนี่ล่ะเลยจะเข้านี่ โอเคนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมเมื่อวานไม่ได้เจอกันเลย เมื่อคืนนี่โอ้ยแม่ง มาเบิ่งนาฬิกาหลานก็นอน 3-4 ทุ่ม มาเบิ่งนาฬิกาห้วยลืมไลฟ์สดตอนนี้แม่ยายบีเฮาพะนะ เอ้ยแม่นแล้วเจ้าว่าซั่น ขอบคุณนะคะขอบคุณ แล้วก็ ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ ส่งของมาให้ส่งเสื้อผ้ามาให้หนูใส่นะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะใส่ทุกชุดเลยใจเย็นๆนะคะ ยายจะค่อยๆทยอยใส่ให้ <laughs> พี่น้อง คนขานอนนะพี่น้องนะ เอ้ยผู้ใดสิฝากหอมข่อยแน่นี่ เพื่อถูกรางวัล ถูกรางวัลที่11175ล่างยาย อ๋อ1175ล่าง กำลังรับชมยายนวลยายสีนวล ทำไมมาช้าจังเลย เกือบพอเห็นคุณยายแล้วนี่ เออมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องมื้ออื่นก็ฝากมา ฝากส่งกำลังใจสาธุนำกันก็ได้นะคะมื้ออื่นเพิ่นแอดบอยสิถวาย หัวสแตนเลสที่เฮ็ดอันศาลาปฏิบัติธรรมน่ะตั้งแต่บุญกฐินของ อัน ของตาลุ้นปีกายนี่ แม่นบ่ปีกายเนาะบัดนี้ เพิ่นก็เลยสิบ่ทันได้ถวาย เพิ่นก็เลยสิถวายมื้อวันเกิดหลวงพ่อใหม่เฮานี่ หลวงพ่อเลาเป็นเจ้าคณะอำเภอเนาะบัดนี้โอ้รองเจ้าคณะอำเภอ บัดนี้เพิ่นก็เลยสิ70 ปี 70 ปีเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดวันเกิดเพิ่นมื้ออื่นนะคะวันที่16ก็สิมีโรงทานบ้าน เขาเจ้ามาทานนำเฮ็ดเห็นถามหลวงพ่อมื้อเช้าเพิ่นว่า12โรงแล้วก็ บอยก็สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาอีกโรงหนึ่งก็สิเป็น13แล้วก็เจ๊ฝนก็สิเอาน้ำมาอีกก็ได้เป็น14โอ้หลายเด้อค่ะมื้ออื่น มาถวายนำกันเด้อค่ะ4 โมงเช้ามื้ออื่น4 โมงเช้าแล้วก็5 โมงเพิ่นก็สิถวายเพล ฝากหอมแก้ม <laughs> โอ้โหฝากหอมแก้มโอ้มีแต่คนฝากหอมแก้ม <laughs> ฝากหอมแก้มท่าสบายเลยค่ะดูท่า ได้ค่ะ เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวจะหอมให้ค่ะ ทุกท่านทุกคนเลย อันท่านอนจั่งซี้ นอนท่าคือกันเลยเด้ พลิกข้างกับพลิกท่าคือกันเลยเด้ เห็นบ่ ข้อยเวลายายลงไลฟ์ให้เบิ่ง เวลานั้น เขาสินอนท่าคือกัน กองก้นกับกองคือกัน มื้อนี้มื้อเช้านี่ถ่ายพร้อมกันอีกแล้วนี่ มื้อวานนี่บ่ถ่ายจักคนก็บ่ถ่ายจักคน มื้อวานนี่ มื้อวานนี่บ่ถ่าย บักส้มไปกินอิหยังไปกิน บ่ถ่ายจักคน มื้อเช้านี่ยายก็พากินบักส้มเขียวหวาน แล้วก็กินบักขามอยู่นี่ เห็นแต่ปอกพร้อมกันเลยมื้อเช้านี่ เผื่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ